ผู้ใช้ TikTok ชื่อเกงเซราม เขาได้โพสต์คลิปนี้ไว้ ซึ่งอ้างว่าเป็นคลิปที่ถูกถ่ายไว้ในประเทศมาเลเซีย โดยวัยรุ่นชายคนหนึ่ง ที่เขานั้นได้ไปสำรวจบ้านร้างหลังหนึ่ง ในยามค่ำคืนตามลำพัง และเมื่อเขาได้ทำการสำรวจไปถึงห้องห้องหนึ่ง เขาก็ได้พบกับร่างของหญิงคนหนึ่ง ที่ยืนหันหลังให้เขา และกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ โดยไม่ได้มีท่าทีตกใจหรือสนใจเขาเลยแม้แต่น้อย มันทำให้เขารู้สึกกลัวเป็นอย่าง มาก
Itu orang kacau.
และค่อยๆส่องไฟไปยังร่างของหญิงคนนั้น ก่อนจะค่อยๆชี้และพูดไปด้วยเสียงสั่นเครือ
Bicara lo, Cuk.
ทันใดนั้นเอง มันก็ได้มีเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก ดังขึ้นภายในห้องห้องนั้น
Cuk, bicara lo, Cuk.
มันทำให้เขาต้องรวบรวมสติ และรีบวิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้นทันที
Itu orang kacau.
และเราก็ไม่รู้จริงๆ ว่าคลิปนี้มันถูกจัดฉากขึ้นมาหรือไม่ เพื่อนๆอย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งข้างๆ ในระหว่างการรับชมด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงผีหรือวิญญาณ ตลอดจนเรื่องราวลี้ลับต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกของเรา แต่ละคนก็คงจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป วันนี้กรุสยองจึงอยากพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมคลิปถ่ายติดผี ที่จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกกลัว จนนอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืน อย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งอยู่ข้างๆ ในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วย หากใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนเดียว โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า รอบๆตัวของท่านไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งดูอยู่ด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีนี่เป็นคลิปจากกล้องติดรถยนต์ของชายคนหนึ่ง ที่มันบันทึกเหตุการณ์สุดแสนจะน่ากลัวนี้เอาไว้ได้ เพราะในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังใช้รถคันนี้ เพื่อเดินทางไปทำธุระ และได้หยุดคุยโทรศัพท์อยู่นั้น มันก็ได้ปรากฏร่างปริศนาขึ้นที่ด้านหลังรถของเขาอย่างไม่มีสาเหตุ และร่างนั้นมันก็มีใบหน้าที่ซีดขาว และดวงตาสีขาวที่น่าสยดสยองค่อยๆโผล่มาจ้องมองเขาจากทางด้านเบาะหลัง ทันใดนั้นเมื่อเขาสังเกตเห็นร่างดังกล่าว ก็ตกใจกลัวเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะพยายามเปิดประตูรถ และออกไปด้านนอกทันที แน่นอนว่านาทีนั้น คงไม่มีใครกล้าพอที่จะอยู่ในรถ กับสิ่งที่น่ากลัวแบบนี้แน่ๆ เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปที่เพื่อนๆขึ้นรถ อย่าลืมเช็คดูเบาะหลังให้ดีด้วยนะครับ รถยี่ห้อเทสลานั้น ถือเป็นรถที่มีเทคโนโลยีต่างๆ แซงหน้าค่ายรถอื่นเป็นอย่างมาก และหนึ่งในเทคโนโลยีที่ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งก็คือ เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ ที่อยู่รอบๆคัน เพื่อป้องกันและหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง และผู้ใช้งาน TikTok ชื่อ ยาริวมูริโล ได้อัปโหลดคลิปคลิปนี้ไว้ ซึ่งเจ้าของรถเทสลาคันหนึ่ง กำลังขับรถไปตามถนนในสุสานแห่งหนึ่งอย่างช้าๆ ทันใดนั้นเอง เซ็นเซอร์ของรถ ก็ได้แจ้งเตือนว่าพบบุคคลจำนวนหนึ่ง กำลังเดินไปมาอยู่รอบๆบริเวณนั้น แต่ในช่วงเวลานั้น ก็เป็นช่วงเวลากลางวัน และอากาศแจ่มใสมาก ทำให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าในรอบๆบริเวณ มันก็ไม่ได้มีใครอยู่เลย และเราก็ไม่รู้จริงๆว่า มันคือความผิดพลาดของระบบ หรือระบบดังกล่าว มันยังทำงานได้ปกติดีอยู่ในช่วงเวลานั้น ในปี สองพันเก้า หญิงสาวคนหนึ่งชื่อวิกตอเรีย เธอนั้นถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ในช่วงกลางดึกของค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งดูโทรทัศน์อย่างสนุกสนานอยู่นั้น ก็ได้สังเกตเห็นเงาสีดำปริศนา ที่เคลื่อนที่ผ่านหน้าบ้านของเธอไปอย่างรวดเร็ว เธอจึงได้รีบใช้มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปนี้ไว้ทันที และสิ่งที่เธอกลัวมันก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เมื่ออยู่ๆ เงาลึกลับดังกล่าว ได้วิ่งผ่านหน้าบ้านเธอไปอย่างรวดเร็วอีกครั้ง
It just stopped outside the window.
และเงา นั้นก็เหมือนจะหยุดอยู่ตรงที่หน้าบ้านเธออีกด้วย สังเกตได้จากการที่วิกตอเรียพูด ว่า
And there it goes again.
มันหยุดอยู่นอกหน้าต่างนั่น ซึ่งมันก็น่าขนลุกอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อนๆมีวิธีรับมือยังไงกันบ้างครับ
The Flintstones was unique.
It walked straight in front,
Uh, nighttime, primetime cartoon for the whole family that was a half hour length.
stopped at the window and then moved.
It wasn't like the old style eight-minute cartoon you used to see in movie theaters, and it was kind of based on a sitcom format, which was quite unique at the time.
Wilma, start packing plenty of sandwiches, huh?
What? Fred, once, just once, will you try to forget that stomach of yours?
<laughs> Oh, that, that's asking him to forget an awful lot, Wilma. <laughs>
Fred was a bit divvy, uh, and Barney was a bit divvy, but Barney was I was.
นี่อาจจะไม่ใช่คลิปผีโดยตรง แต่มันก็ถือเป็นคลิปที่สร้างความประหลาดใจให้เราได้ไม่น้อย เพราะในค่ำคืนหนึ่ง หนูน้อยคนหนึ่ง เขานั้นบังเอิญพบเจอบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาด โผล่ขึ้นบนท้องฟ้ายามราตรี และมันทำให้เขานั้นรู้สึกประหลาดใจมาก จนต้องหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนี้ไว้ และในคลิปเราจะเห็นว่าวัตถุดังกล่าว มันได้เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ และสามารถเปลี่ยนสีของตัวเองได้อีกด้วย ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าสิ่งที่เด็กคนนั้นพบเจอมันคืออะไรกัน ผู้ใช้งาน ติ๊กต็อก ชื่อ
But then
โจเซียวาเล่ เขาได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
literally
โดยที่ในบ้านของเขานั้น
getting knocked over?
มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้น
No?
ดังต่อไปนี้ ในช่วงบ่ายของวัน ขณะที่เขากำลังงีบหลับอยู่ เขาก็ต้องตื่นขึ้นมา
Okay. I got one question for
เพราะเสียงปริศนาที่ดังขึ้นในห้อง
you. One question, one question.
และกระป๋องเครื่องดื่ม
Am I safe?
ที่เขาวางไว้บนโต๊ะภายในห้องนั้น มันก็ได้ล้มลงอย่างไม่มีสาเหตุ เขาจึงได้ลุกขึ้นจากที่นอน พร้อมทั้งถ่ายวิดีโอนี้ไว้ทันที จากนั้นเขาจึงได้พูดว่า ผมมีคำถามสั้นๆสำหรับคุณ
You saw
โปรดทำแก้วให้ล้ม และทันใดนั้นเอง
didn't it?
กระเป๋าที่วางอยู่บนโต๊ะ
Didn't it?
มันก็ได้ตกลงบนพื้นต่อหน้าต่อตาเขาทันที
Okay. Does that mean I'm safe or
ด้วยความตกใจเขาจึงรีบเดินไปดู พร้อมทั้งก้มไปใต้โต๊ะและพูดว่า มันไม่มีอะไรก็ตามอยู่ข้างใต้นี้เลย ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่า
Take a nap?
ในห้องนี้มีเพียงแค่
Okay. You guys ever try to take a nap,
เขาอยู่เท่านั้น
but then hear your name getting called? And then literally hear a can getting knocked over? No? That's just me? Well, this kind of fucking sucks. Okay. I got one question for you. One question, one question only. Am I safe? If I am, then please knock over the cups. Oh, you, you saw that. You saw that. That happened. That definitely fucking happened, didn't it?
คลิปนี้เรายังอยู่กับชายคนเดิมที่ชื่อโจเซียวาเล่ โดยในคลิปนั้นมันเป็นค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งพักผ่อนอยู่ในห้องนั่งเล่น และเขาก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนี้ไว้ ก่อนจะพูดขึ้นว่า คุณยังอยู่ที่นี่ไหม แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ เก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่ด้านหลังเขา มันก็ได้เคลื่อนที่ออกมาจากโต๊ะ และล้มลงได้เองอย่างน่าขนลุก มันทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก จนต้องรีบลุกขึ้น และเดินไปดูพร้อมทั้งพูดว่า คุณยังอยู่ที่นี่เหรอ
Still here?
แต่มันก็ไม่มีการตอบกลับใดๆเลย เขาจึงพูดต่อไปว่า ออกไปจากที่นี่
You still here?
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพบเจอ
Still
และบางสิ่งบางอย่าง
Um,
ที่วนเวียนอยู่ในบ้านของเขามันคืออะไรกันแน่
still here.
แต่ที่แน่ๆ มันต้องไม่ใช่สิ่งที่ดี แน่นอน
Still here. You still there? Still here? Still here? Are you still here? You still here? You're still here. Um, still here. Still here. Still here. Can you go? Leave? Leave, go. Disappear.
ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า